เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย
นะครับ
อ่ะทีนี้เรื่องของฟุตบอลไทยต่อเนื่องแล้วกันคุณมองฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบันคุณอยู่มาตั้งแต่สยามกีฬาทีวี
ครับ
ฟุตบอลสยามทีวี
อืม
ไล่ไปไทยรัฐทีวีเป็นผู้บรรยายฟุตบอลไทยมาตลอดตั้งแต่ที2ที3จนมาที1อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีมชาติไทยคุณก็บรรยายตลอด
อ่า ครับ
มันติดกับดักอะไรวะฟุตบอลไทย
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลไทยที่
เป็นเรื่องปกติเหรอ
คน ใช่มันหลายยุคหลายสมัยพอเราอยู่มามันก็จะคุ้นชินผมว่าแฟนบอลก็จะคุ้นเหมือนกันก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้มีแผนงานอ่ะ มันทำงานจากความพอใจกับกระแสมากกว่า
อื
แต่ถ้าเป็นอย่างทีมชาติเนี่ยถ้าเราพูดกันเนี่ยอย่างตอนนี้มันก็แน่นอน
ม
แกจะปลดโค้ชสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้มีแนวทางหรอกว่าเขาทำในสิ่งที่เขาเคยมาคุยกับเราได้ไหม
ปลดแล้วยังไง อ๋อหมายถึงว่าโปรเจกต์ที่มาเสนอคุยกันตอนแรกอะ
ใช่คุณคุยไว้ยังไงล่ะ
Day one น่ะคุยอะไรไว้แล้วพอผ่าน1
อ่า
ปีมันไปตามนั้นไหม
พอมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บอ่ะคุณกล้าที่จะสื่อสารกับแฟนบอลไหมหรือกล้าที่แบบว่าจะบอกเลยไหมว่าที่ปลดมันเพราะเหตุผลอะไรแต่บางทีคุณไปเช็คกระแสละ
อืม อ่า
เฮ้ยมันผลงานไม่ดีหรอกรู้ทั้งรู้แหละดูอยู่เนี่ย
อืมอืม
แต่ว่ากระแสมันยังได้
กระแสมันยังได้และที่สำคัญกระแสการไล่หรือการปลดยังเบาบาง
เฮ้ยไม่เอาไม่กล้าเสี่ยงทั้งที่จริงๆอ่ะรู้แล้วว่าในแง่การทำงานมันไปต่อไม่ได้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นมาเยอะมาก
อืมไม่เสี่ยงเว้ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็แน่นอนมันก็จะต้องมากบกระแสด้วยคนที่ดังกว่า
อ่า
ถูกไหม เอาก็คุณลองดูโค้ชทีมชาติไทยแล้วแม่งพาทีมชาติอื่นไปบอลโลกมา กี่คนแล้ววะที่มาเนี่ยใช่ไหมวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์พาแคมารูนนะ
เออจริงจริง รายวัฒน์
รายวัฒน์พาตอนนั้นกาน่า
อืม
นิชิโนะ
อืม
พาญี่ปุ่นเงี้ย
อืม
คือเราลองถึงขนาดที่บอลโลก 2022 ที่เราคัดไปกาตาร์เราเอาโค้ชไปบอลโลก 2018 อย่างนิชิโนะมา
อ่ะ ใหม่ๆเลยคือเอี่ยมๆเลยสมัยก่อนนี้เลยอ่ะ
เออ ก็ใช่ไงก็มันยังไปไม่ได้เลยแล้วทุกวันนี้มันจะต้องกลับไปที่เรื่องอะไรอ่ะมันก็คงไม่ใช่แค่ตัวโค้ชกับนักฟุตบอลอย่างเดียว
อืมอืม
นะครับมันก็ต้องอยู่ที่ข้างบนด้วยว่าคือเขา
ข้างบนนี่คืออะไรดาดฟ้า
มันก็ต้องเลยขึ้นไปอีกอ่ะ
เลือดดาดฟ้าอีกเหรอ
ใช่ใช่เลยขึ้นไปอีก
อ๋อโอเคโอเค
เลยขึ้นไปถึงเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย
อ่าออกพึ่งเทวดาแล้วตอนนี้บอลไทย
ใช่ใช่ใช่ธรรมดาก็เห็นก็ประจำนะ
อืมโอเคโอเค
มีอะไรก็บนบานศาลกล่าวไปเป็นแถวก็ธรรมดา
เออช่วงจังหวะนี้จากบิ๊กไอพี่แจ๊บตอนตัดแคบไปคนเดียวนะ
มันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นหรอกแหมเราก็พูดเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
อ๋อ มึง คู่กับกูทีไรชอบเสี่ยงอ่ะ
เหรอถ้าเราจะพูดเนี่ยเราจะพูดว่า จริงๆแล้วความเข้าใจทุกท่านเนี่ยผมว่าเขาเป็นผู้มากบารมีอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะอย่างพี่เดวินก็เป็นนักการเมือง
อืม
มาด้วยถูกไหมซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกลไกอยู่แล้วแหละแล้วก็ไปทำสโมสร
อืม อืมไม่อยู่เขาทำฟุตบอลอย่างเดียวกล่าวหาเนี่ยเขาทำฟุตบอลอย่างเดียว
ฮะ ไปครูใหญ่บ้าเขาเป็นครูใหญ่นะเขาก็บอกว่าเขาเป็นครูใหญ่
เออเหรอ
เขาเป็นครูใหญ่ของบ้านการเมืองอยู่แล้วแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยถ้าทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ไม่มีบุรีรัมย์ก็เหนื่อย
อืม
แล้วบอกได้เลยในสารระบบฟุตบอลไทยเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปบอกว่าทีมเขาเป็นไงก็ตามอ่ะแต่ผมว่ามันเป็นทีมที่แบบเนี้ย
อืม
ต่างประเทศชอบ
อ่าเข้าใจ
ทีมที่แบบว่ามีคอนเทนต์คือทุกทีมไม่ชอบอ่ะ
อ่าอ่า
ถูกป่ะมันจะสนุกไว้เวลา
ทำไมทีมถึงไม่ชอบต่างประเทศเขาสนใจตรงนี้แหละ
เออ เออใช่ป่ะทำไมถึงไม่ชอบแล้วทำไมถึงเอาชนะเขาไม่ได้อ่ะ
อืม
อาจจะพูดถึงในแง่การแข่งขันน่ะบางทีต้องยอมรับด้วยว่าไม่ใช่เป็นแค่เรื่องแบบจะไปอ้างว่าแพ้โทษผู้ตัดสินอย่างเดียว
อืม
คุณต้องไปดูว่าเขาทำทีมยังไงด้วยนะ
อืมอืม
คือเขาคงไม่ได้แบบ แค่แบบสมมุตินะพูดตรงๆคุณบอกเขาโกงจ้างกรรมการเนี่ยถ้าเขาจ้างกรรมการเขาจะไปนั่งซ้อมไหม
เข้าใจ อืมก็จริง
ถูกป่ะเขาก็ ไปหาคนเอาพวกเราไปเตะก็ได้ถ้าคิดว่าชนะแล้วซึ่งสุดท้ายมันก็ต้องเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้วมันถึงจะไปได้อะไรเงี้ยส่วนของคุณประวินอันนี้เป็นนักธุรกิจจ๋าอยู่แล้ว
เออเออ อืมอืม
แน่นอนซึ่งแน่นอนแต่ผลงานในการทำฟุตบอลอันนี้มันก็ชัดเจนว่า BG เองอาจจะประสบความสำเร็จไม่มากพอ
อืม
เหมือนกับสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังหรือสิ่งที่เราเห็นจากการลงทุนไป
ก็ถ้ามองในมุมของนักธุรกิจแบบที่ถ้าคุณปิ๊บเขาจะมองอย่างนั้นนะก็อาจจะต้องนี่เป็นช่วงแบบก่อตั้งไงเหมือนก่อตั้งธุรกิจนี้
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะใจเย็นหรือเปล่า
เขาอาจจะลงทุนไปเพื่อแบบไปเก็บเกี่ยวหรือเปล่าเราไม่รู้นะอันนี้
แต่แฟนบอลมองว่ามันอาจจะ
บางทีใจร้อนหรือเปล่าแล้วอันนี้เราไม่รู้
มันอาจจะ ดีกว่านี้ไหมซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่แน่คือการจัดการฟุตบอลมันก็เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆของ
อ่า
BG มาจนทำให้คนสังเกตว่าเฮ้ยทำไมไม่แก้
เข้าใจเข้าใจเรื่องเดิม เรื่องเดิม
ถูกไหมทุกคนก็จะมีทุกคนมีจุดเด่นมีจุดด้อยอยู่แล้วเหมือนตัวเราเนี่ยอย่างคุณแป้งเองภาพลักษณ์ก็ดูสวยงามอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็แน่นอน
อ่าอ่า อ่า อืม จ้ะ
จริงๆก็เป็นคนที่ใจใหญ่คนหนึ่งในวงการเหมือนกัน
อืมโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นเรื่องใจนี่มาดามแป้งนี่เบอร์ต้น
แต่สิ่งสำคัญคือแน่นอนว่าขาดที่ปรึกษาที่ดี
อ่า
ในมุมผมเนี่ยรู้สึกว่าบางเหตุการณ์การตัดสินใจมันก็จะออกลูกโลเลหรือแก้ปัญหาแบบกลับไปกลับมาภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันวันนี้ประกาศอย่างนี้วันรุ่งขึ้นเปลี่ยนเลื่อน
เห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว
ซึ่งอันเนี้ยที่พูดเนี่ยไม่ได้ออกมากล่าวหาอะไรกันคือพูดจากสิ่งที่มันเป็น
ด้วยความหวังดีเลย อืม
แบบนี้ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยในยุคนี้ผมเชื่อว่าเราต้องการอะไรที่มันไม่ใช่อะไรใหม่ๆเจ๊ดำเราต้องการอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ต่างชาติที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำแล้วทำไมเราต้องแปลกกว่าเขา
อืมเอาเหรอ อ๋อก๊อปปี้เลย
มันแปลกตรงไหนอ่ะ
เออจริงว่ะ
แล้วก๊อปปี้ไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเห็นแนวทางของตัวเองอย่างเช่นไอ้เนี่ยไอ้ที่เขาล่าสุดเขาคุยกันเนี่ยลีกเรายังเป็น
อืมอืม
head to head อยู่จบฤดูกาลและคะแนนเท่ากันดู
อืมอืม
head to head
อืมอืม
แต่ว่าชาติอื่นเขาก็มองว่าประตูได้เสียมันสำคัญเพราะทุกนัดมันจะมีความจำเป็น
ประตูได้เสีย อืม ใช่มันจะกลายเป็น entertain ไปอืม
มากๆมันจะไม่ใช่เพียงแค่ว่าอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรแต้มดูมีโอกาสเท่ากับของเจ๊ดำแต่ว่า
เออ
ประตูได้เสียน้อยกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเก็บทีมอื่นให้หมดเลย
เดี๋ยวกูไปเก็บที่
แล้วเดี๋ยวกูเจอมึงเนี่ยกูเน้นสุดๆกูเออ
เน้น อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาก็คุยกันอันเนี้ย
อืม อ่าเข้าใจ
ผมว่าบางเรื่องมันก็ควรจะต้องมีการแบบคือปรับตัวให้มันทันกับยุคสมัยแต่บางเรื่องมีความผิดพลาดก็ง่ายๆอย่างเช่นล่าสุดอย่างของพลังการที่เขา pay off กับแพร่
อืมอืมอืม
ปรากฏว่ารอบที่ผ่านมาก็คือกติกามันหายไปคือสกอร์รวม
อืมกูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครั้ง
มันถูกตัด away goal ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นครั้งแรกเจ๊ดำเพราะเป็นความผิดพลาดข้างในเว้ย
แรกเลย อืม <laughs> ใช่
คือคนที่เขาตัดไอตัวย่อหน้านั้นทิ้งอ่ะ
เออเออ
คือเราไม่รู้ว่าเขาไป
เขาต้องการอะไร
คือเขาคงไม่รู้เพราะคนที่ทำอ่ะประเด็นคืออะไรป่ะมันเราไม่รู้เป็นใครแต่ว่าเอาจริงเอาผมรู้แล้วกันว่าเป็นใครแล้วกันแต่ว่าช่างมันอ่ะเพราะอะไรป่ะ
เออเออ อืม
ก่อนที่มันจะพลาดอ่ะมันต้องผ่านทั้งระดับหัวหน้า
อ่ะถูกเขาต้องตรวจสิ
เพื่อปุ๊บและผ่านเข้าสภากรรมการเพื่อเซ็นอนุมัติสภากรรมการมี19คนรวมนายกเนี่ย
ใช่ ไม่มีใครอ่านสักคนเลยเหรอ
มันเป็นไปได้เหรอใช่ไหมที่จะไม่อ่านซึ่งถามว่าเป็นไปได้ที่ไม่อ่านหรอเพราะว่าระเบียบ
เออ
เจ๊ดำมันมีกี่หน้า 70-80 หน้าแล้วเขาไม่คิดว่าจะพลาดเพราะอะไร
เออเออ
ก็เพราะทุกปีที่ผ่านมา
มันก็ปกตินี่
มันก็เป็นระบบสากลแต่เนี้ยคนดูก็ไม่เข้าใจอีกหน้าที่เราก็ต้องสื่อสารว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันพลาดจริงๆ
เออ อืม เออเออ อืม
บางครั้งเราก็ไม่ได้โจมตีอย่างเดียวแต่เราแค่บอกว่าไอ้ความผิดพลาดแบบนี้บางทีมันก็ไม่น่าให้อภัย
อืม สุดท้ายมันจบยังไงเรื่องนี้
มันจบก็คือก็ต้องยึดตามกติกานี้อ้าวมันอยู่ในหนังสือถูกไหมล่ะคุณจะไปบอกว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนได้ไงแต่เชื่อไหมว่า
อ่ะเดี๋ยว
มีจะเปลี่ยน
อันนี้เป็นจุดเล็กๆนะแต่ว่าขอขยายตัวนี้นิดนึงกฎปกติเนี่ยนะการเพย์ออฟเนี่ยถ้าเล่น2นัดก็คือเอาผลสกอร์2นัดรวม
ใช่
ใครมากกว่าชนะเข้าไปใครถ้าเกิดเสมอกันดู
อ่า
away goal
ใช่
ถูกไหม
ใช่
นี่คือ basic เลยที่คนดูฟุตบอลจะเข้าใจ
ซึ่ง ยุคนี้สมัยนี้เขาจะตัด away goal แล้ว
ตัด away goal ทิ้ง
แต่ว่าสกอร์รวมมันต้องมี
ถูกต้องถ้ายังเสมออยู่ก็ต่อเวลา
ถูก
เสมอดูจุดโทษ
ใช่
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันเป็นยังไงนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเอาเป็นว่าเอาแค่ผลการแข่งขัน
สองนัด
เอาแต้มสมมุติว่าคุณชนะเนี่ยเกมแรกคุณได้3คะแนน
อืม อืม
คุณเสมอคุณได้1 แพ้0ใช่ไหมเกมหน้าสมมุติว่าคุณชนะผมคุณได้3 คะแนนเกมหน้าผมชนะคุณผมได้3คะแนนต้องต่อเวลา
นะ อ่า อืม อ่า อ่า
ต่อให้เกมแรกคุณชนะผม 7-0 เนี่ยคุณก็ได้แค่3แต้ม
สกอร์เยอะแยะ5-0 4-3อะไรก็ได้
<laughs> ใช่เขายกตัวอย่างนี้ไงเขาชอบยกตัวอย่างนี้เอาชนะ 6+1ก็ได้
เออ อืม
ก็คือจะเป็นอย่างนั้นแล้วเกมต่อมาเนี่ยผมชนะคุณ
อืม
1-0 เนี่ยต่อเวลานะ
แต้มเท่า
แต้มเท่าเพราะผมชนะคุณ3คะแนนแล้วก็คุณชนะผมก็3คะแนน
อ่า อ่า
ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เออ
ซึ่งตลกมากเลยไหม
อืม
เครดิตก็คือต้องให้ข่าวอย่างบอลไทยสแตร์เขาลง
อืมอืม
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยเราเห็นไหมอะไรที่เราแบบไม่ได้รู้เนี่ย
อ่าอ่า เราไม่เคลมเราไม่เคลม
เขาลงก็ต้องให้เครดิตเขาเพราะเขาก็ลงด้วยความไม่ตั้งใจเหมือนกันว่าเฮ้ยลงเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเรื่องที่
อืม
impact ขนาดนี้เพราะผมเองเนี่ย
อืม
พูดไปในคลิปหรือผู้บรรยายเนี่ยที่บรรยายไปอ่ะ
อืม
ยังคิดอยู่เลยว่าสกอร์รวม2นัด
อืม
ไม่มี away goal ใช้ดำ
ใช่
พลาดไปกันหมดแล้วและที่ฮาสุดคืออะไรป่ะ
อืม
ทีมที่แม่งเตะก่อนหน้านี้ แม่งก็คิดว่าเป็นสกอร์รวม
เออ
ไม่รู้ว่าชนะคือ3คะแนน
อืม
ไม่รู้เลย
ใช่ไหม
โชคดีที่อะไรป่ะไอ้ผลรอบก่อนอ่ะมันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เออ ใช่
ไม่อย่างนั้นฟ้องร้องกันย้อนหลังเนี่ยคุณต้องกลับมาเตะใหม่
ขี้แตกก็บอกเลยเออ
ก็เลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายก็เลยกลายเป็นการต้องคุยกันและทำให้คนข้างในรู้ว่า ชิบหายแล้ว
โอ้โห
ระเบียบเกิดการตัดทิ้งนี่ว่า
ความ ความช่วยของเราเนี่ยนะความแบบเหม่อลอยของเราเนี่ยนะ
นั่นแหละ ก็เห็นใจคนทำงานข้างในนะแต่ว่าพอผิดพลาดปุ๊บเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันต้องกลับมายอมรับกันแค่แล้วจริงๆการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญคือผมว่าสมาคมเลือกที่จะแบบ
อืมอืมอืม อ่า อืมอืม
การสื่อสารมันเราเห็นนะ
อืม
ว่าบางทีอ่ะมันเป็นการแก้ลำแก้เก้อกันหลายเรื่องเหมือนยุคก่อนเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ คือเอาว่าถ้าพูดไม่ได้คือรูปหน้าปะจมูกอะแก้อันนี้ไปอันหน้าเดี๋ยวมาแก้ใหม่ก็แก้อยู่แค่ทั้งนั้นที่
เห็น ใช่ใช่
มันวางโครงสร้างหรือมันทำให้มันเป็นโรดแมพไปเลยว่าภายใน4ปีวาระเราเนี่ยเราจะทำอะไรซึ่งอันนี้ว่ากันไปนะอ่ะ
ใช่ ได้
ผ่อนคลายหน่อยดีกว่ามันตึงไปแล้วเอาจัดทีมหน่อยนักเตะทีมชาติไทยในดวงใจเจวรปัฐตลอดกาล
โอเคตลอดกาลของผม
ระบบอะไร
ระบบ 4-4-2
โอ้ basic ผู้รักษาประตู
ใช่ ผู้รักษาประตูให้เป็นฉัตรชัยบุตรพรหม
โอ้พี่บอย
เราเคยคุย
คุณชอบเขาไลฟ์ TikTok เหรอหรือไง
<laughs> ก็จริงๆมันก็เป็น <laughs> มันเป็นนักเตะที่มันหายากกับนักฟุตบอลไทยในตำแหน่งประตูนะมันจะมีความเกรียนมีความกล้าคิดกล้าทำ
อ่า ใช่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  อืม
ซึ่งตำแหน่งพวกนี้มันต้องกล้าเสี่ยงกับบอลยุคใหม่
แต่ฝีไม้ลายมือดี
คือบอยเป็นภาพชัดว่าฟุตบอลสมัยใหม่มันต้องประตูอย่างนี้
อืม
มันคือตัวอย่างของ โอนาน่าที่ชัวร์ ชัวร์กว่า
มึงเทียบเป็นคนอื่นก็ได้เทียบเป็นอาริซงเป็น
<laughs>
ลาย่าเป็น
ไม่เพราะนี้มันได้ไงบอลเท้าลูกมือแต่ว่านี้
ก็อาริซงเขาก็ได้
แต่ว่าใช่ไอโอน่าไม่ได้เลยอันเนี้ยชอบตอนนี้คือ
จะใช้บุญพรหมนะ
ชัดชัยบุตรพรหม
โอเคแบ็คขวา
แบ็คขวาสุรีสุขะ
โอ้อืม
อันนี้ผมว่าที่สุดแล้ว
อ่า
ที่สุดในทุกๆคนตั้งแต่ดูฟุตบอลมาทันเป็นนักเตะที่1
จ้ะโอเค
ต่อ 1เลี้ยงได้เทคนิคดีเปิดบอลก็โอเค
โอเคโอเค แบ็คซ้าย
แบ็คซ้ายผมให้ น่าจะเป็น
คุณจดไว้นี่
แป๊บนึงผมขอคิดผมจำอุ้ยผมเปลี่ยนอ่ะ
อืม
แบ็คซ้ายผมเป็นดุสิตแล้วกัน
ดุสิตเฉลิมแสน
คือตอนแรกมันลังเลระหว่างอุ้มธีราทร
อ่า
กับดุสิต
พี่โอ่งดาราเอเชีย
เอาเป็นพี่โอ่งแล้วกันใช่
โอเค
ซึ่งตรงเนี้ยจะปวดใจมากเพราะว่าจริงๆเราก็อยากให้ธีราทรอยู่ใน11 ตัวจริงเราแต่ว่าเราไม่อยากจับเขาไปอยู่ตำแหน่งอื่น
อืมอืมอืม อ่า
เราเลยกลายว่าจะไม่มีธีราทรแล้ว
โอเค
แม้ตรงกลางด้วย
อ่ะคู่เซนเตอร์
คู่เซนเตอร์เป็นเกียรติประวุฒิสายแวว
พี่คา
กับณัฐธีทองสุขแก้ว
โอ้โหบูบุญนะครบเครื่องนะสองคนเนี้ย
คู่นี้น่าจะ ลงตัวเพราะว่าเลือกก็คือลูกกลางอากาศก็เป็นคาเล่นไป
เออเออ อ่า
บอลเท้าก็จริงๆก็เล่นดีกันทั้งสองคนแต่สไตล์ก็
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าพี่ดำสั่งเนี่ย
อืม
มันจะ organize เกมรับดี
มันจบไงมันจบ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอเคโอเคอ่ะทีนี้ไปที่ปีกขวา
ไปขวาเป็นพี่แบน
ตะวันสีปาน
ใช่
สมัยที่เป็นผู้เล่นยังเป็นตะวันสีปานอยู่นะแต่พอมาเป็นโค้ชเป็นทศตะวันสีปาน
ถู กต้อง
โอเคพี่แบนเล่นปีกขวานะ
ปีกขวา
โอเคโอเคปีกซ้ายอ่ะ
ซ้ายเป็นชนาธิปสงกระสิน
โอ้พี่เจ
ใช่
โอเค
จริงๆ
ไม่ต้องพูดเยอะหรอกสองคนนี้รู้อยู่แล้ว
ถ้าใช่ถ้าตามสไตล์ก็ถ้าคิดภาพว่าเล่นกับธีราทรน่าจะสนุกกว่าเพราะว่ามันเป็นเจนที่คนดูฟังตามจะเห็นแต่ว่า
อืมอืม อ่า
ถ้าเป็นเจกับพี่โอดุสิตผมว่าก็ได้เห็นอีกภาพหนึ่ง
มันจะ balance กว่า
ก็น่าดู
คือลุกไปเลยเจอะรับเดี๋ยวพี่โอ่งจัดให้
ก็คุณเก็บบอลปุ๊บเดี๋ยวพี่โอ่งก็รอจังหวะในการเติมเพราะพี่โอ่งเปิดบอลแม่นอยู่แล้วไง
เออ โอเค ใช่ใช่ใช่อ่ะคู่มิดฟิลด์
คู่มิดฟิลด์เนี่ยเทิดศักดิ์ใจมั่นกับพี่เฮงพิทยาลาหกุล
โอ้โห
คู่นี้
คู่นี้
นี่
ชลบุรีคอนเนคชั่น
คือผมเสียดายผมต้องเอาเจไว้ด้านข้างเพราะเห็นว่าเจเล่นได้แต่ที่เสียดายสุดก็ยังเหมือนเดิมกลับว่าเนี่ยกำลังคิดว่าจะเอาอุ้มกลับมายังไงแต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่า
อ่า เออเออ อืมอืม ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่อุ้มเป็นสำรองก็ได้
พอมันแน่น ตรงนี้ปุ๊บมันลงตัวกลางลงตัวแล้ว
เออก็เดี๋ยวถ้าพี่อุ้มดูคลิปนี้เขาก็แค่โทรด่ามึงแค่นั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอ๋อแต่ว่าถ้าอุ้มไปดูคลิปเก่ามีอุ้มอยู่ไง
อ่าโอเค
เพราะว่าเสียตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวไปช่องนึงก็เป็นอย่างนึงใช่
อ๋อ
ก็กูก็งงตัวเองเหมือนกัน
มึงถัว play safe เหรอ
ใช่ <laughs> ก็คือถ้าเกิดเวลานักบอลด่าก็บอกว่ามึงก็ไปดูอีกช่องสิตอนนั้นก็ใส่ไป
เอางี้เอางี้อ่ะพี่เทิดเนี่ยหลายหลายคนทันแน่ๆ พี่เฮงวิยาเหล่ากุลถ้าให้เปรียบหรือให้ เลือกว่าคล้ายใครในยุคปัจจุบันเออเพราะบางคนอาจจะไม่ทันดู
โอ้โหพี่เฮงเหรอ
เออคุณมีตัวอย่างไหม
ผมว่าจริง จริงๆคือผมว่าพี่เฮงมัน
หรือเป็นส่วนผสมของใครกับใครก็ได้อ่ะ
โอ้โหผสมเยอะมากอะ
เออเอาคุณลองดิ
พี่เฮงเนี่ยถ้าแบบดุดันก็ box to box ก็เล่นได้
อืม
โอ้ถ้าคุณคิดว่าจะ peak ๆก็เหมือนนิวธิติพันธ์ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าพอเขาจ่ายบอลแบบเขาจ่ายชัวร์ด้วยไง
อืม
แล้วเขาก็ยิงไกลได้อีก
เหมือนดัสกร
คือมันผสมละมันผสมหลายคนน่ะลูกตั้งเตะเขาก็เล่นได้
อ่า ครบเครื่อง
เฮ้ยเขาครบเครื่องมาก
โอเคโอเค
แล้วคือเขาเป็นครบเครื่องแบบที่ สไตล์ถ้าเป็นนักฟุตบอลแบบครบเครื่องส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดุดันแต่พี่เฮงเนี่ยมันมีดุดันผสมด้วยไง
อืมอืม ก็คือเป็นมิดฟิลด์คู่กลางในยุคอดีตอ่ะ มันต้องรับลุกพร้อมกันอ่ะอ่าโอเคโอเค
ใช่ผมเลยบอกว่ามัน perfect ที่สุด
โอเคโอเคอ่ะคู่กองหน้าของเจวรปัตร
มากจริงๆเทียสินแดงดากับพี่ตุ๊กเปียพงผิวอ่อน
โอ้โห
มาคู่นี้
นี่ก็ไม่ต้องพูดเยอะ
แต่จริงๆสไตล์มันก็จะคล้ายๆอยู่นะเพราะตอนแรกผมกำลังคิดว่าผมจะเอาพี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วให้พี่ตุ๊กเก็บบอลหน่อยแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ว่าคู่นี้แหละ
โอ้ยแต่ ลุยแหลก
ผมว่า2คนถ้าสวนกลับเนี่ย
โอ้โหยิงระเบิด
ใช้แค่2คนก็พอ
อยู่เลย
เพราะมันเก็บบอลได้พอ
แล้วเซนส์บอลทันกันด้วยคู่นี้ใช่
มันไปเองได้มันเล่นร่วมกันได้อะไรเงี้ย
โอเคอ่ะแล้วถ้าโค้ชล่ะ
โค้ชเจวรปัฐ จะสามารถเอานักเตะพวกนี้อยู่เพราะว่าเขาว่าจากการจัดเนี่ยคือดูแล้วเนี่ยคือคนอื่นบารมีไม่ถึง ใช่อันนี้ผมกล้าพูดเลย
มึงเป็นแขกคนแรกเลยที่ทำให้กูหมั่นไส้ตั้งแต่คำแรกที่เข้ารายการจนถึงคำเนี้ย
<laughs>
<laughs> มึงเป็นคนแรก
เอาจริงๆอันนี้พูด
โอเคโอเค
คือผมว่าผมบอกตัวว่าผมเป็นโค้ชที่พาไทยไปบอลโลกได้ อยู่ที่ว่าพวกคุณเชื่อมั่นหรือเปล่าคนดูจะเป็นคำตอบ
อ้าวคุย พอแล้วคุยเรื่องแมนยู
<laughs> เบรกกูซะละ
ไนเต็ด แมนยูไนเต็ด
นี่จบมาแล้วแมนยูจบมาแล้ว
แมนยูไนเต็ดนิดนึงคุณเชียร์แมนยูไนเต็ดเพราะอะไรอ่ะ
ก็ตอนนั้นก็ผมว่าก็คงรุ่นเจนพวกเราอ่ะ
เบคแฮมเหรอ
มันก็ต้องเบคแฮมแต่จริงชอบคันโตน่า
โอเค
ผมยังทันคันโตน่า มาหน่อยนึงแล้วตอนเบคแฮมเนี่ยคือมันคือจุดพีคของพวกเราเนาะ
ก็ต่อเบอร์7นะ
ใช่ใช่ก็ถ้าชอบคันโตน่าก่อน
โอเคโอเค เพราะแบบนั้นเลยเลือกเชียร์แมนยูไนเต็ด
ก็ตอนนั้นคือเล่นบอลสมัยเด็กๆก็เราเป็นกองหน้าไงมันต้องปกคอเสื้อแล้วปกมันสูงไม่พอเนี่ยเสื้อตัวนั้นจะไม่ซื้อ
ปกตั้ง โอเค อ๋อถ้าปกตั้งไม่พอ
เพราะสมัยนั้นไม่มีเงินซื้อเสื้อแท้มันเราลืมได้เลย
แพง
อันนี้ขออนุญาตตรงๆมันจะเป็นเสื้อยี่ห้อ
อยู่ที่สปอร์ต
อีกยี่ห้อหนึ่ง
สเตทสปอร์ต
นี่ที่เป็นอะไรนะไฟฮอคอันนั้นจะใส่ยี่ห้อนั้นเป็นส่วนใหญ่ผมว่าโคตรคลาสสิกเนี่ยเรื่องยุคนี้ก็เลยจะเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละ
ไฟฮอค ใช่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  โอเคโอเคอ่ะงั้นจัดยูไนเต็ดด้วย
ประตู
เฮ้ยเอาระบบอะไรอ่ะ
เอาโทษ 4-4-2 เหมือนกัน
4-2นะ
ผมชอบ 4-4-2 ประตูก็เป็นชไมเคิล
ประตูอ่ะ โอนาน่าที่กูต่อยเลยนะ
ไม่เอาถ้าจะจัดยอดแย่คือจะบอกแต่แรกเลย
<laughs> โอเค
ว่าจะรวมให้หมดซึ่งตอนนี้จริงๆได้นะ
โอเคโอเค ไม่ต้องเอายอดเยี่ยมหน่อย
ยอดแย่ของแมนยู ยอดเยี่ยม
ให้มันรื้อฟื้นอดีตที่มันกลมกล่อมหน่อย
คนดูจะได้รู้สึกอิน
คนดูจะได้รู้สึกดีกับเราหน่อย
ประตูชไมเคิล
ปีเตอร์ชไมเคิล
ผมว่าน่าจะ 100% คนจัด
เนาะ โอเคโอเคอ่ะแบ็คขวา
อ่ะ แบ็คขวาซูรีเอาเมื่อกี้คนไทย
แมนยูแล้ว
แกรี่เนวิล
โอเค
ไม่มันมีคนอื่นไหมอันนี้ถามอันนี้ขอถามคืนบ้าง
ก็มี ราฟาเอลเวสบราวน์จอห์นโอเชโตโนวาเลนเซีย
อ่ะเนี่ย คุณจำแม่นแล้วคุณไล่มาดิ
พอปักเกอร์ยุคก่อนแกรี่
แล้วถามว่าใครมันประสบความสำเร็จบ้างแต่ถามว่าชอบไหมอ่ะ
ก็ต้องยืนระยะ
เอาจริงไม่ชอบหรอกแต่ว่ามันกลายเป็นนักเตะที่ก็แบ็คขวาเรามันไม่มีนะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะแบ็กซ้ายอ่ะ
มันไม่มี แบ็คซ้ายพาทริกเอฟรา
โอ้ก็เป็นคู่ที่ พูดเลยแฟนๆแขกรับเชิญเจ๊ดำทอล์กจะจัดคู่นี้เยอะ
ใช่เอาเหรอ
แกรี่กับเอฟรา
มันไม่มีทางเลือกนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะคู่เซนเตอร์อ่ะโอเคเซนเตอร์จะยากหน่อย
มีทางเลือก เซนเตอร์ ริโอเฟอร์ดินานด์กับยัฟสตัม
โอ้โอเคก็คุณสลับยับซัมกับวิดิตออกเอาวิดิตออกเอายับซัมใส่แทนโอเคโอเคโอเคอ่ะ
ใช่ใช่ ประมาณนั้น
บีขวาล่ะโน้ไม่ต้องถามมั้ง
ปีกขวาต้องเป็นเบคแฮมหมดแล้ว
โอเคปีกซ้าย
ที่มี ปีกซ้ายที่ให้เป็นกิกส์
คู่มิดฟิลด์
คูลิฟิลเป็นรอยคีนกับพอลสโค
เฮ้ยนี่ก็ชุด treble แชมป์เลยนะ สี่ตัวเลยเนาะ
ผมว่าจริงๆตั้งแต่ยุคดูทริปเปิลแชมป์มามันก็ไม่มีกองกลางคนไหนที่มันจะแบบ
ก็กลมกล่อมสุดแล้วอะ
จริงๆมันต้องชุดนี้เลย
เนอะลงตัวมากเลยเนาะ อ่ะคู่กองหน้าพี่เจ
ก็ถ้าเป็น 4-2 มันหน้าคู่มันก็ต้องเป็นคันโตน่าคนหนึ่งแล้วก็ผมมาผสมเจนใหม่มาก็คือคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ก็เป็นตำนาน7กับ7
จริงๆชอบรุดฟานิสเตอรอยแต่รู้สึกว่าบางทีเบอร์มันตันอ่ะมันต้องมีบอลสไตล์แบบ
ความพิเศษ
โรนัลโดหน่อยประมาณนั้น
แล้วโค้ชอะโค้ช
โค้ชก็เจียววรปัตรเหมือนกัน
โอเคโอเค
ไม่มันเราจัดทีมแล้วอ่ะเราจะไม่อยากคุมเหรอถูกไหม
อ่าโอเค โอเค
ผมคงไม่ตอบแบบโลกสวยเหมือนแขกรับเชิญคนอื่นหรอกที่แบบว่าต้องเป็นเซอร์เล็กอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ใช่มึงไม่โลกสวยพอมึงโลกกวนตีนด้วย
<laughs> ไปจริงลองดูอ่ะผมเชื่อว่าพวกเนี้ยถ้าเรามีโอกาสจัดตัว
โอเคโอเค โอเค
คุณไม่อยากลองเป็นโค้ชเองสักทีเหรอ
เออก็จริงก็จริง
ใช่ไหมเหมือนที่ประธานพวกสโมสรคนไทยเขาเป็นโค้ชกันเองอ่ะ เขาก็เป็นกันทั้งนั้นนะ
กูก็พยายามให้มันเสี่ยงน้อยลงแล้วมึงจะลารายการกูอยู่แล้วมึงก็เออ
เขาก็จัดตัวให้
แล้วโค้ชทำอะไรอ่ะ
โค้ชก็ซ้อมไปปรุงไป
เหรอ
ปรุงเสร็จปุ๊บก็พอชิมปุ๊บไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวใส่เอง
อืม เหรอ
ใส่ปุ๊บก็
แล้วทำไมไล่โค้ชออกไม่ไล่ตัวเองออกอะ
อ้าว มันไม่มีใครเหมือนเจวรปัฐนะออกจากบริษัทตัวเองอะ ถูกไหม
<laughs> โอเคจบจบโอเคเคลียร์เอ้ยมึงมีคำตอบให้กับทุกเรื่องจริงว่ะโอเคโอเคเคลียร์เคลียร์อ่ะแล้วเรื่องความรักช่วงนี้เป็นไงดีไหม
จะถูกไหมเพราะ แค่นั้นเอง ใช่ใช่ใช่ ชัดเจน ดีดี
ดีนะ
ก็เตรียมละก็เดี๋ยวว่าจะต้องเอาจริงเราก็ต้องมองถึงอนาคตไง
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
ใช่ใช่ต้องมอง
มึงเคลียร์ค่าเจโอกับค่าเหล้ากูมาก่อนดีกว่า
ก็เดี๋ยวมันก็ไปเตรียมเอาที่ค่าซองก็ไม่ต้องใส่ไงวันไปงานก็
ไม่ใส่เลยเผลอๆเดี๋ยววันไปเผลอให้กูใส่ซองอีกเผลอๆให้กูเป็นพิธีกรเป็นอะไรอีกเปล่าไม่รู้ด้วย
ไม่เป็นไร อ๋ออันนั้นต้องเป็นอยู่แล้วแล้วก็คือถือว่าไม่ต้องใส่ซอง ใช่
แล้วเนี่ยเรื่องจริงเดทแรกกับสาวนะพาไปกินเจโอ
กระเป๋าตังค์ไม่มีไง
ไม่พกกระเป๋าตังค์ไปไม่พอนะก่อนจะลงไปที่เจโอ ทำหน้าหล่อแกทำหล่อเปิดกระจกเอาให้เด็กพวงมาลัยมาให้น้องพี่ซื้อ ให้ผู้หญิงจ่ายให้อีก
ไม่มีตังค์ ให้ผู้หญิงจ่ายค่าพวงมาลัย
แล้วเสร็จจากเจโอพาไปจิบไปดื่มแบบ
อ่ะก็ไปได้ลืม
กูจ่ายอีก
ใช่
แล้ววันนั้นครบรอบกี่ปี2 ปี
ก็1 ปี 2 ปีมาหมดเลย
1 ปี2ปีก็โทรมาชวนให้ไปกินเหล้าด้วยกันไป
เจ๊ดำก็เลี้ยง
กูจ่ายอีก
ใช่ anniversary ให้
เอางี้วันเข้าหอกูต้องอยู่ในห้องหอด้วยอะ
จริงๆก็อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายทอดเลย
โรคจิตใช่ไหมแต่ดีนะเห็นคุณรักกับน้องมิ้นนี่ก็น่ารักดี
ก็โอ้เป็นเรื่องที่ดีต้องขอบคุณเจ๊
ดีดี คือคุณเนี่ยคือถ้าให้เทียบกับมิ้นท์นิยาลินกับเจมส์รปัตเนี่ยเหมือนหมาเห่าปลากระป๋องอะ แล้วอยู่ดีปลากระป๋องก็เปิดฝาเฉยเลย
เอาเหรอคุณไม่คิดว่าแบบผมเนี่ยมีดีบ้างที่เขาจะแบบว่า
ก็มีคุณก็คงมีของคุณแหละ
ใช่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 
แต่ว่า
ไม่เพราะที่ผมเป็นคนที่
แต่เวลาหมดแล้วไม่ให้คุณอธิบายแล้ว
อ้าว ไม่ให้กูอวยเรื่องตัวเองซะแล้ว
เอาก็ยินดีด้วยเพื่อนมีความสุขก็ดีแล้วแล้วก็
ก็ขอบคุณมาก
นะไวๆนี้ใช่ไหมไวๆนี้ไหม
ก็คิดว่าจะเร็วๆนี้
โอเคโอเค
วางแผนก็จะวางแผนน่าจะ 3-4 ปี
อ่า
หมายถึงว่าพวกงานตรงงานแต่งอะไรเงี้ยนะคิดไว้
อ่า โอเคอ่ะก็เดี๋ยวรอดูก็ให้คุณสมหวังกันแล้วกันเห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจด้วย
ใช่ใช่ แน่นอนแน่นอน โอ้
ตามนี้
ไม่ต้องเสือกไม่เป็นไรก็อย่ายุ่งเลย
<laughs> แม่งไม่ถึง15 วิเลยแต่กี้กูยังได้เปรียบมันอยู่เลย
โอเค
<laughs> เอาติดตามพี่เจตอนนี้ช่องทางไหนบ้างพี่
ก็ชื่อเจวรปัฐ
ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกช่องทางTikTok Facebook แล้วก็ YouTube อยู่เท่านี้ก่อนแต่ว่าจริงๆ
อ่า
TikTok ยังไม่ค่อยอัพอะไรตอนนี้มันก็จะอยู่ช่วงแบบปรับตัวเจ๊ดำ
อืม อืมอืม
คือทำงานพอมีความสุขปุ๊บพอจะเริ่มเครียดปุ๊บต้องมีทีมงานเพิ่มต้องมีอะไรเพิ่มไม่เอาละ
เข้าใจเข้าใจ
โอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะไม่เอาต้องรอถ้ามีสปอนเซอร์มาคนไหนที่พร้อมอ่ะอยากจะทำงานกับเราก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำซึ่งเราคิดว่ามันก็เป็นแนวคิดที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าถ้ามันขึ้นไม่ได้
ว่ามา โอเค
แล้วพอขึ้นแล้วเป็นทุกข์เนี่ยเราไม่ทำ
เอา happy อย่างนี้ก่อน
ใช่ดีกว่า
อ่ะเจวรปัฐทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ที่ไทยรัฐทีวีก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ก็เป็นงานหลักแล้วก็มีรายการที่เยอะมากก็ดูที่นี่เป็นหลักเลยนะครับ
โอเค โอเค อ่ะมีของที่ระลึกมาให้เพื่อน
อ๋อโอ้โห
เป็นเสื้อเฉพาะแขกเจ๊ดำทอล์กเท่านั้นที่จะได้
อ้าวเหรออันนี้มันคือ
เอ๊ะแกะไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ให้แล้วอ๋อได้แล้วโอเค
<laughs> ยังไงนะมันคืออ๋อเอาของเหลือมาเหรอ
ไม่เหลือที่
เอาเหรอโทษ
นี่
อุ้ยสวยว่ะ
คุณเชียร์ยูไนเต็ดก็นี่เสื้อเหย้า
เอาเหรอ
นี่ด้านหลัง
แล้วที่ไปทำเองเลยเหรอ
ครับ ด้านนี้คุณแจ๊บทำ
อ้าวเหรอ
ด้านหลังเป็นชุดเยือน
แล้วโอ้โหดีจังเลยไม่
นี่ มัน oversize หน่อยๆ
รวมไอ้พวกนั้นบ้างไง ไอ้พวกไหนนักเตะที่ยุคเนี้ย เป็นหน้าใส่เข้ามา
อ่ะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ทุกแพลตฟอร์มให้เจ๊ดำด้วยแล้วกันนะจ๊ะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะไปเว้ย
อ้าว ก็ไม่ปล่อยกูปล่อยเบอร์กูละ สวัสดีครับไปเว้ย